3 เหตุผลที่หลายคนขายของแล้วเจ๊งโดยไม่รู้ตัวครับ ข้อแรกคุณต้องแม่นในต้นทุนแล้วค่าใช้จ่ายมากๆครับ โดยเฉพาะถ้าขายใน Shopee Lazada หรือ TikTok Shop นะครับ แพลตฟอร์มพวกนี้ปีหนึ่งจะขึ้นค่าธรรมเนียมเล็กๆ น้อยๆอะครับอยู่หลายๆ ครั้ง ทุกๆ ปีเนี่ยมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอน หลายๆ คนอาจจะเคยตั้งราคาโดยที่ขายราคาถูกที่สุด แล้วคิดว่าเวลาที่ขายเยอะๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้กำไรอะคืนกลับมา แต่ที่ไหนได้กว่าที่คุณจะขายให้มันติดกระแสแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มก็ขึ้นค่าธรรมเนียมไปแล้วครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกค่าโครงสร้างพื้นฐาน ผมลองคุยกับเพื่อนสนิทครับที่เขาขายเน้นจำนวนชิ้นเยอะๆแต่กำไรค่อนข้างน้อยพอเขามาดูเปอร์เซ็นต์กำไรจริงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์กำไรเขาหายไปเกือบครึ่งทั้งๆจริงๆยอดขายเขาเพิ่มมากกว่าเดิม ข้อนี้คุณควรระวังไว้นะครับข้อ 2สำหรับมือใหม่ที่คิดว่าตัวเองมีของดี หรือเจ้าของแบรนด์ที่คิดว่าตัวเองมีของดีแล้วคิดว่าเราตั้งใจทำแหละเดี๋ยวมันจะขายตัวเองเดี๋ยวมันจะค่อยๆมีการบอกต่อไปเอง ผมจะบอกว่ายุคนี้มันใช้ไม่ได้ผลและใช้ไม่ได้ผลมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับตอนนี้เราเข้าสู่ยุคของ influ marketing ที่แบบเต็มตัวมากๆ จนเรียกได้ว่าจะไปสุดทางแล้ว สินค้าไหนที่คิดว่าดี แต่ไม่มีคนบอกต่อมันเหมือนกับของชิ้นนั้นนะไม่มีอยู่ในโลกครับแล้วคุณจะสังเกตว่าบางครั้งอ่ะคุณที่เป็นเจ้าของแบรนด์คุณที่เอาของพวกนี้มาขาย คุณรู้อยู่แล้วครับว่าในฐานะที่คุณอยู่ในวงการนี้มานานไอ้สินค้าที่คุณขายอ่ะมันเป็นสินค้าที่ดีมากๆ แต่ในหลาย ๆ ครั้งคุณไม่ได้มีกองทัพ หรือว่าคนที่ไปสื่อสารครับบอกคนภายนอกเยอะว่าสินค้าคุณอ่ะดียังไง แล้วมันตอบโจทย์กับผู้บริโภคยังไง และคุณกำลังพลาดโอกาสที่แพ้ให้แบรนด์ที่เขามีคนสื่อสารเยอะ บางแบรนด์ที่มีคนสื่อสารเยอะ มี influ เยอะไม่ได้แปลว่าสินค้าดีกว่าคุณนะครับ เพียงแต่ว่าช่องทางการสื่อสารและคนที่สื่อสารเหมือนกับเซลล์ที่ไปขายให้เนี่ยเยอะกว่า ในเมื่อมีคนสื่อสารเยอะกว่า มีคนรู้จักเยอะกว่า นั่นแปลว่าสินค้านั้นน่ะมันเหมือนจะดีกว่าคุณ โดยที่ของคุณอาจจะดีกว่า แต่ไม่มีคนรู้จักเลยก็เป็นไปได้ครับ ข้อสุดท้ายนะครับหลายคนเนี่ยชอบยึดติดกับคำว่าพอเพียง ตอนนี้ยอดมันประมาณนี้นะ มันทรงประมาณนี้นะ มันโอเคแล้ว แต่ที่ไหนได้จริงๆอ่ะเวลาที่เราจะดูทรงอ่ะให้ย้อนกลับไปข้อหนึ่งใหม่ครับ ต่อให้คุณขายได้ยอดเท่าเดิม แต่นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณขายอยู่ในแพลตฟอร์ม คุณกำลังได้กำไรลดลง ต่อให้คุณกำลังขายแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูยอดเลยว่ายอดขายเนี่ยมันทรงนะ มันกำลังทรุดนะ หรือคู่แข่งเนี่ยเขากำลังออก product ใหม่ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเนี่ยเป็นแบบไหน บางทีกว่าคุณจะรู้ตัวอีกทีก็สายไปแล้วครับ คู่แข่งอาจจะยึดส่วนแบ่งทางการตลาดไปเกือบหมดแล้ว แล้วคุณอาจจะกำลังติดกับดักกับการที่คุณขายแค่นี้ก็พอเพียงแล้ว แล้วคุณเนี่ยไปต่อไม่ได้ ความรู้ประมาณนี้ไม่ต้องแชร์ให้ใครนะครับ เซฟเก็บไว้ดูคนเดียวครับ